เรียนครับวันนี้ครูจะพาทำโจทย์ เกี่ยวกับ การเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับดูครับเขาบอกว่า จงเขียน ศูนย์จุดหกหก ซ้ำให้ อยู่ ในรูป เศษส่วนนะครับ โดยอาศัยความรู้ในเรื่อง ผลบวกอนุกรมอนันต์นะครับมาดูนะครับวิธีทำครับวิธีทำครับดูนะครับ ศูนย์จุด หกหก สาม ครูก็จะเขียนได้เป็น ศูนย์จุดหก หก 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 อย่างนี้นะครับ ศูนย์จุดหก ตรงนี้กูเขียนอยู่ในรูปการบวกได้เป็น ศูนย์จุดหก บวก ศูนย์จุดศูนย์หก บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก บวกไปอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นการหาผลบวกอนุกรมมานั้นนะครับ จากเศษจากทศนิยมครูเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนได้นะครับเป็น หกส่วนสิบ บวก หกส่วนร้อยทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ คือส่วนร้อยบวกด้วยหก ส่วนพันนะครับ ทศนิยมสามตำแหน่ง <coughs> บวก หรือเราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นักเรียนครับ หก ส่วนสิบ บวกหกส่วนสิบกำลังสองบวก หกส่วนสิบกำลังสามบวก บวกนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูว่า <coughs> การหาผลบวกตัวนี้นะ ศูนย์จุดหก หก สาม นี่ อนุกรมฝั่งขวานี่มันเป็นอนุกรมเรขาคณิตแต่มันเป็นอนุกรมอนันต์นะครับเพราะสูตรการหาอนุกรมเรขาคณิตที่เป็นอนุกรมอนันต์นะครับก็คือ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r ครับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r นะครับ ทีนี้ จากตรงนี้นะจากโจทย์อันนี้นะครับดูครับจากโจทย์นี้นะครับ จากโจทย์นี้ เราจะได้นะจะได้นะครับจะได้นะ เอ หนึ่ง เท่ากับหกส่วนสิบนะครับ R ก็คืออะไรครับหนึ่งส่วนสิบ R นี่หามาได้จากไหนครับก็คือเอาอะไรครับ เอา เอ สอง หารด้วย เอ หนึ่ง นะครับ ก็หมายความว่าเอา เอาหก ส่วนสิบกำลังสองหารด้วย หกส่วนสิบห้าก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับสิบเป็นส่วนนะครับก็จะได้เป็น สิบกำลังสองคูณด้วยสิบส่วนหกตัดทอนนะครับ หกตัดทอนอันนี้ก็ตัดทอนครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบครับเห็นไหมครับนี่คืออัตราส่วนร่วมนะครับ ทีนี้เราก็จะได้อย่างนี้ครับ ศูนย์จุดหกหก ซ้ำก็เขียนอยู่ในรูปเศษส่วน พจน์ที่หนึ่งก็คือ หกส่วนสิบครับหกส่วนสิบ ทั้งหมดหารด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบเห็นไหมครับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบ หนึ่งมันจะลบกันได้ก็ต่อเมื่อทำส่วนให้เท่ากันหนึ่งก็คือสิบส่วนสิบนี่เองนะครับก็จะได้เป็น หก ส่วนสิบ <coughs> หารด้วย สิบส่วนสิบลบหนึ่งส่วนสิบ จากนั้นก็จะได้อะไรครับหกส่วนสิบ ตัวส่วนสิบส่วนเท่ากันแล้วก็เอาเศษลบกันก็ได้เก้าส่วนสิบเห็นไหมครับ จากนั้นเราก็หารธรรมดา ทำให้ตัวส่วน เป็นหนึ่งก็เอาส่วนกลับของเศษส่วนที่เป็นตัวส่วนคูณทั้งเศษและส่วนก็จะได้เป็น หกส่วนสิบคูณด้วยสิบ ส่วน เก้าครับ นี่ก็ตัดทอนนะครับเติบเติบฮะ เอาสามตัดทอนครับสาม สองเป็นหก สาม สามเป็นเก้าเพราะฉะนั้นก็ตอบอะไรครับ สองส่วนสาม เห็นไหมครับ เราก็จะได้คำตอบนั่นก็จะได้ว่าอย่างนี้ครับ ศูนย์จุดหก หก สาม เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เศษสองส่วนสาม โอเคไหมครับข้อนี้ง่ายไหม ถ้าง่ายก็พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ